สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็อยู่กับผม ดี เอ็ม Play Game วันนี้นะครับผม ผมก็จะพามาเล่นแมป a dustytrip นะครับ ถ้าเราพบกันแล้ว เราก็ไปรับชมกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ในแมปนะครับ ซึ่งแมปนี้ก็เป็นแมปที่ว่าให้เราสร้างรถนะครับ แล้วก็ขับรถกลางทะเลทราย ซึ่งตอนนี้ เราไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนนะครับ โอเค นั้นเดี๋ยวเราจะรีบต่อรถกันเลย มา โอเคครับ จะมีคนขับรถให้หนึ่งคนนะ <laughs> รถเราก็จะไปได้ไกลขนาดไหนก็ไม่รู้นะ ผมสาว่านะที่ว่าผมเล่นมาทั้งหมดนี่หนึ่งพันนะอืม ประมาณหนึ่งพันนะครับ พันเมตร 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 อ่า รถล้อจม อ่า ส่วนตรงนี้ผมก็จะ ใช่ครับ ผมไม่ได้อัดคลิปนานเลย ผมบอกให้ก่อน อันนี้ก็ ในรอบหนึ่งเดือน นะ อืม แล้วก็เราก็มีไฟแล้วเอามาแปะตรงไหนดี นี่ไฟ อ่าฮะ สีเดียวกันใช่ ก็พอได้ ต่อมานะครับ เราเรื่องคัสซีนี่ก็ น้องช่วยไปเอา อ่า ประตู อีกสองข้าง <coughs> อีกสองข้างข้างใต้ ใต้ดิน โอเคครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ตัดมาตอนที่ว่าเสร็จแล้วนะ ซึ่งรถเราก็จะไปได้ไกลถึงขนาดไหนก็ยังไม่รู้เลยนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยครับผม มาดูนะว่า
ไม่ถึงหนึ่งหมื่นไม่ต้องจบคลิปนะพี่
<laughs> มันถึงหนึ่งหมื่นไม่ต้องจบคลิป อ่า จบเหอะ ขอร้อง เดี๋ยวมันเกินสิบนาที โอเคไปได้ ไป ตอนนี้ครับรถเราก็ออกทางออกเดินทางมาแล้ว แล้วก็ มีเลี้ยวนิดนึง อ่ารถมัน รถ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 มัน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 ดับดับติดติดหรือว่ายังไง เอ่อ อ้าว <laughs> อ้าว อ้าว
ว่าน้องเราตกรถ
มีคนมีมีคนตกรถมีคนตกรถ ใครตด
ขอหยุดรถก่อน
<laughs> หยุดแล้วหยุดแล้ว
โอ้โหห้าร้อยเลยอะ
ห้าร้อย
ไม่รอเลยอะ
เนี่ยหยุดแล้วหยุดแล้ว
เขาชื่ออะไรนะ
โอเคครับเราจะขับรถต่อนะ
เขาเขาเขาชื่อ
อาชีวิตมั้ง
อาร์ บี เอส
<laughs> ชื่ออะไรผมนั่นแหละ
อาร์ บี เอส
อ่าตอนนี้เราก็ขับรถอยู่แล้วน้ำมันเราก็จะมีปัญหานิดนึงนะตอนนี้ รถดิบรถดิบ ดิบด้วย ดีนะอ่านหนังสือออก ใช่ป่ะ นิบ อ่านว่าดิบ
เขาที่เขา
อ่าตอนนี้ข้างหน้ามีหินแล้วก็หลบแบบ The
หก
Matrix โอเคตอนนี้ครับเราก็ขับมาได้ประมาณ แปดร้อยเฮ้ยเก้าร้อยเมตรแล้วนะ <coughs> เจอบ้านด้วยครับเจอบ้านทุกคนเจอบ้าน เจอบ้านครับทุกคนเจอบ้าน รถยังติดติดดับดับอยู่
เห็นเลย โอ้ไม่เห็นเลยเนี่ย
ชนไม่ได้อยู่ข้างใน
รอเลย
โอเค อืม
โอ้อาหารเยอะจ้ะ
ไม่แนะนำ
มันติดมันติด มันมีตัวหนึ่งติดมันบัว
อ่ามีตัวหนึ่งติดแต่ตัวนี้มันไม่ติดและก็ไม่แนะนำด้วย อ่ะชึบ ชึบ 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 ดีเซล
มันเดินเฉยๆเลยอะ
water
นี่มันยืนเฉย
นี่อะไร
มันยืนเฉยเลยอะ
โอ้กับดีเซล ว้ายว้ายไม่ยืนเฉยแล้ว ไม่ยืนเฉยแล้ว
ชุบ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 
ไม่ยืนเฉยแล้ว
เอาไปเอาน้ำมันไป
เกือบตายโอ้ คนถ่ายเองเกือบตาย
มันอยู่ข้างในนี่
อ้าวอ้าวเอาน้องเร็วออก
ที่มันเจออะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นรูปอะไร
เร็ว ทำไม
ลองมาดูกันนะ
อันนี้เป็นอ่า water อยู่ใน water
เนี่ยลองดูก่อนนี่คืออะไร
อืมเอา water ไปแล้วก็อันนี้อ่า
มันดูยังไงอะพี่
water เหมือนกัน
มันดูยังไงอะพี่
นอนมาดิ
อยู่ที่พื้นอะ
ไม่มีอะไรเลย เปล่า ของเปล่าเปล่าเปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์
มันถืออยู่แล้ว
กินได้ไหมกินได้ไหม ขอนิดนึง ก็ไม่ได้
ไม่ได้
โอเคนั้นเดี๋ยวเราจะรีบขับรถไปต่อเลยนะ เพราะว่าเรามันเสียเวลาเรามากเลย เสียเวลาชีวิต อืม น้ำมันงั้นเหรอ
โอเค
พายุทราย
เอ้ยพายุทราย นี่ไง
แอบ
เอ้ย ลืมเอาเพื่อนด้วยนะ
รู้รู้รู้ <laughs> รู้ผมไม่ผมผมเอาผมเอา เอ่อถ่ายรูปเพื่อนนะ <laughs> ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว มีคนนั้นอะมาได้ไงก็ไปดูดีเซิร์ตดีทรีอะไรนั่นแหละไป
ดีทีของฉัน
ปิดประตู <laughs> โอเค
ดีที
นี่คือทะเลทรายแห้งแล้ง
ดี มันเรียกว่าดีเดอะ เอดีที
สิบกว่าสิบเมตร อืม
เข้าใจแล้วมั้ง ประตูที่ประตู
<laughs> เออ โดนด่าแน่เลย เอาเพื่อนด้วยนะ สีชม สีชมพูอ่าอ่าได้รับเพื่อนรับเพื่อนโอเคเข้าใจละ ภาษาไทย
มันคือเรื่องค่ะ
ภาษาไทยดีมาก ชมพูม่วงก็คือเมส ใช่ไหม ภาษาไทยดีมาก
ไม่เป็นเจอร์หรอ
ไม่น่าใช่ ใช่ใช่ใช่ไหม
ไม่เป็นเจอร์หรอ
ใช่ใช่
อยู่
เอ่อนั่น ปั๊บ
ไปต่อไปต่อไปต่อ
นี่ ดูดูผมมีอะไร มีไม้หน้าสามนะ ใครจะมา
ไหน
<laughs> ใครจะมา อ่า
ไหนนี่ไหนต่อ
ดูไม้หน้าสาม นี่ทำได้ได้ไหม
เอาดิ
นี่เนี่ย นี่เนี่ยตีไม่ได้ด้วย มันใช้ทำอะไร ไร้ประโยชน์ โอเค ไปต่อได้
เพื่อนน้ำมันออกไปแล้ว
โอเคครับผม ตอนนี้นะ ก็เราก็ อ่า ดูของมาเสร็จแล้ว แล้วก็ไปต่อได้
อยู่เยอะมันก็ดี
อย่าดราม่านะซีวิงอ่ะ อย่าดราม่านะ ตัวปลอมนะ ตัวปลอมนะ
อ๋ออ๋อ
จำไว้ก่อนนะ จำไว้นะ ตัวปลอมนะครับ อย่าดราม่านะ
ว่ามันจะได้มีคนมาล่อแล้วก็ดูของ เออ เนี่ย
นั่น ขับรถเก่งมากเลย
เจอบ้าน หมดแล้วลังเลย
เจอบ้านเจอบ้าน ทุกคนเจอบ้าน นั่นบ้าน นู่นบ้าน ตอนนี้รถเราก็ถลาย เบรก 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 เบรกมือ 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 เบรก เบรกมือ นิทานเรื่องนี้อ่ะ สอนให้รู้ว่ารีบเบรกก่อน รีบเบรกก่อนไปทำเพื่ออะไร
เออเออ
อืม มีคนอยู่ด้วย
เออเออ
เร็ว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  เอาอะไรไปเอาได้
น้ำมันน้ำมันเยอะน้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ
ทุกคนออก
น้ำมันเยอะน้ำมันเยอะ มีกระทะ มันตีได้ไหมพี่เอามามานี่หน่อย
ทุกคนออกผมมี ซี โฟ ซี โฟ
แล้วอันนี้อันนี้ตีได้
ทุกคนออกผมมี ซี โฟ เลยตีผมทำไม ทุกคนออก
อู้ หู
เปิดประตู ประตู
Let's go.
ออก ออกไงโอ้โห
ไม่ตาย
สภาพ ที่ซีโฟอะ
มีไม้ตีแมลงวันมีน้ำมัน
สมด้วย
น้ำมันเยอะ
สละชีพตัวเอง อืม ดูครับดูล่าง
น้ำมันเยอะพี่มีกระทะด้วยพี่เอากระทะไป
กระทะเหรอ ไม่ เอาไอ้นี่ไปก่อน เอาไอ้ถังเนี่ยไปก่อน ถังอะไรเนี่ยต้องเช็ค water เอา water ไปก่อน นี่ water water
เอากระทะแล้วกัน
ดีนะมี ซี โฟ
อุ้ยมีถังอะไรด้วย อุ้ย
เฮ้ย อย่า อย่าเก็บ ไม่ทันละ ไม่ทันละ
มัน
มันไม่ทันจริงๆใช่ไหม
ข้อเสียของมัน
ข้อเสียของมันก็คือว่าจะทำให้น้ำมันหายหมด แล้วเวลาหยิบอะ
อุ้ย
เหมือนกันสองทั้งคู่เลย โอ้โห
ใครอยาก มันอยากเคลือบตัวมั้ง
อยากเคลือบไหม เคลือบเคลือบ เนี่ย ไปเลยไป
พี่น้องขอไม้ตีดิ
ไป ไม่ นี่ไว้ตีแมลงวัน
พี่เอามา
แมลงวันมันกวนเยอะ แมลงวันแบบ
เออ
เวลาเราอยู่ใช่ไหมอ่า แมลงวันก็จะแบบ
จะต่อยัง ใครให้เปิดไฟรถดิ
ผมผมผม เฮ้ยเพื่อน เราต้องใช้ไม้ตีแมลงวันนี่แล้วแหละ
เดินไปทุกอย่าง
<laughs> อืม ลงมาลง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  เร็ว เร็ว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  ไม่ได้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  เรามีเอ่ออาวุธทรงพลัง
น่าจะมีอันนึงนะ
พี่เอง พี่เป็นคนตี ลง ที่ประจำตำแหน่ง แล้วประตูมา โอเคประตูอันนั้นก็หายไปนะ ไม่ <laughs> มีประตูไม่มีประตูสองอัน สิ่งเราไม่มีประตู โอเคโอเคไปขับได้ต่อ อ่ามีกระบองเพชรหนึ่งอัน มีกระบองเพชรแล้วก็ มีอ่าโขดหิน ตอนนี้นะครับเราก็ขับรถมาด้วยความเร็ว ความเร็วอยู่ที่หกร้อยล้านกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืม
พันหกเลยเหรอ หันมาดูอีกทีพันหกอะ
สองพันอยู่แล้ว
แต่รถมีปัญหา
รถมีปัญหาอยู่แล้ว สองพันอยู่แล้ว รถมันแรง
อ่าเราจะไปได้สุดถึงแค่พันเจ็ดหรือสองพัน หรือว่าจะพันแปดพันเก้าก็ไม่รู้ รถ รถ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 ไม่ค่อยดีนะรถรถรถมีปัญหานะตอนเนี้ย ความรู้สึกอะ
อีกอย่าง
มันเจอบ้านไงผมยังมองไม่เห็นเลย
ไปทางนี้ลงง่ายจะเป็นหา
ง่ายเกิน
เออ เฮ้ยมาจบรถ
เบรก เบรก อืมตก แล้วมันฉันจะดึงเบรกมือแกอ้าว อ้าว โอ้ยอะไรวะเนี่ย พันสี่พันเก้าพันห้า โอ้ไม่
โอ้โห เบรกไม่ถึงเลย
ไม่รถปิวว้า ว้า โอ้ โว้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 โอ้ย ว้าว เออ
หนึ่งร้อยคุณมารับได้ไหมล่ะ
ไม่ได้อะเครื่องยนต์หาย โอ้ ล้อหาย โอเคครับผมก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับเพราะตอนนี้ยังมีคนดูที่ยังไม่ทันได้กดติดตามมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ช่วยกดกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ